สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ข้างรั้วของมอรามครับ พอดีจะไปธุระข้างใน ครับผมเลยถ่ายบรรยากาศ รอบๆด้านหน้าบริเวณ มอรามให้ได้รับชมกัน ครับผม เห็นไหมครับตอนนี้ ด้านทาง ด้านหน้าของมหาลัยมีการเปลี่ยนแปลง ครับผมมีรถไฟฟ้าด้วยเห็นไหมครับมีคอนโด ครับผม ตรงนี้เขาก็สร้างสถานีรถไฟฟ้าครับผมสวยงามครับ สวยงาม ก็ให้เพื่อนๆได้รับชม เผื่อใครไม่เห็น จากเมื่อก่อนเคยอยู่ตรงนี้แถวนี้หรือเรียนที่นี่ทำงานที่นี่ ตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงครับผมต้นไม้ต้นนี้เขาก็ตัดทิ้งไปหมดแล้วครับเห็นไหมครับทางเดินข้างๆริมเมื่อก่อน ครับผมก็เปลี่ยนแปลงไปหมด ครับผมรถไฟฟ้า ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่เห็นเปิดบริการ ครับผม ครับช่วงเย็นๆน่ะ อากาศน่าจะดีน่าจะร่มรื่น สวยงาม น่ามาเดินมาเล่นสะอาดครับผม เห็นไหมครับ ก็สร้างเสร็จไปเรียบร้อยแล้วแต่ก็คือยังไม่เห็นเปิดบริการเลยรถไฟฟ้าก็คงจะถ้าได้ใช้งานก็คงจะแบบดีหน่อยครับ คนย่านเนี้ยและทำงานแถวเนี้ย ครับน่าจะเดินทางสะดวก ครับผมให้เพื่อนๆได้รับชมเห็นไหมมีหอนาฬิกาด้วยครับทุกคนหอนาฬิกา สวยงามช่วงเย็นๆบอกว่าสวย ครับให้เพื่อนๆได้รับชมอันนี้มานั่งรอรถตู้นะครับ รอรถตู้ ครับก็น่าจะมีของขายเต็มอ่ะถ้าเขาเปิด สมบูรณ์อะไรเรียบร้อย ครับผม ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ด้านหน้าเขาปรับปรุงใหม่หมดเลยครับยาวไปถึงนู่นแล้วครับ สะพานอีกอันนึงที่ข้ามถนนมันจะมีสะพานลอยตรงนู้น ครับผมเห็นไหมครับ ให้เพื่อนได้รับชมในทางเข้าโอเค เข้าประตูกันเลยเมื่อก่อนก็จะเป็นช่องใช่ไหมครับเหมือนขึ้นรถไฟฟ้าตอนนี้เขาก็เอาออกแล้ว ตรงประตูทางเนี้ย อ๋อ ไอวิวทิวทัศน์หมอรามครับ เพื่อนได้รับชม ครับผม รอบๆบริเวณด้านกว้าง ครับด้านข้างหน้า ครับทุกคน โอเคครับทุกคนงั้นคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปธุระก่อน ครับผม ก็สวัสดีมีความสุขกันนะครับทุกคน สวัสดีครับ